นายพลภชิ เวลาสามทุ่มเศษ บรรดาญาติโยมที่ปฏิบัติกรรมฐานพากันเดินกลับกุฏิของตนเพื่อพักผ่อนหลับนอน จะได้มีแรงตื่นขึ้นมาทำวัตรเช้าตอนตีสี่ คงมีแต่บุรุษวัยเจ็ดสิบเศษผู้เดียวเท่านั้นที่ยังไม่ยอมเข้าไปพัก ที่ยังไม่ยอมเข้าที่พัก เขาขอร้องพระบัวเหียวให้พาไปพบท่านพระครูโดยอ้างว่า มีปัญหาจะเรียนถามท่านเป็นกรณีพิเศษ อาตมาไม่อยากรบกวนท่านเลยท่านเพิ่งหายอาพาธ พระบัวเหียวไม่เต็มใจจะพาไป เพราะท่านไม่อยากรบกวนพระอุปัชฌาย์ ผมไม่รบกวนท่านนานหรอกครับ สักสิบนาทีเท่านั้น โยมน่าจะถามอาตมา ถ้าอาตมาตอบไม่ได้ค่อยไปถามหลวงพ่อ อาจารย์ผู้อาวุโสน้อยกว่าลูกศิษย์พยายามหาทางออก ผมคิดว่าท่านตอบไม่ได้หรอกครับ ขอโทษผมไม่ได้คิดดูถูกท่านนะครับ เพียงแต่ผมคิดว่าท่านคงตอบคำถามผมไม่ได้ เพราะที่จะตอบปัญหาได้มีแต่พระอรหันต์เท่านั้น ถึงขนาดนั้นเชียวหรือ งั้นอาตมาเห็นจะต้องพาโยมไปแล้วละ เพราะอาตมาเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านต้องตอบได้แน่ ภิกษุวัยสามสิบเศษพลอยตื่นเต้นไปด้วย งั้นกรุณาพาผมไปเดี๋ยวนี้เลยจะได้ไหมครับ ได้ แต่โยมต้องรออยู่ข้างล่างก่อนอาตมาจะขึ้นไปขออนุญาตท่าน เมื่อได้รับอนุญาตแล้วโยมค่อยขึ้นไป จากนั้น พระอาจารย์กับลูกศิษย์จึงพากันเดินทางไปยังกุฏิท่านพระครู นายแดงกำลังปิดประตูกุฏิ ครั้นเห็นพระบัวเหียวมากับบุรุษสูงวัยจึงถาม หลวงพี่จะมาพบหลวงพ่อเหรอครับ หลวงพ่อมีแขกอยู่ข้างบนหรือเปล่า แทนการตอบท่านกลับถาม ไม่มีครับ เห็นท่านบอกว่าจะเขียนหนังสือ ผมจะขึ้นไปเรียนท่านนะครับ ว่าหลวงพี่มา ว่าแล้วชายหนุ่มก็เปิดประตูแล้วเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นบน บอกพระบัวเหียวขึ้นมาองค์เดียวอีกคนให้รอก่อน ท่านพระครูบอกนายแดง โดยที่เขายังไม่ทันเอ่ยปากพูดแต่อย่างใด ชายหนุ่มจึงลงไปบอกพระบัวเหียวตามนั้น เมื่อพระบัวเหียวกราบสามครั้งแล้ว ท่านพระครูจึงเอ่ยขึ้นก่อนว่า ความเป็นพระอรหันต์ไม่ได้วัดกันที่ตอบปัญหาได้ หรือรู้อะไรอะไรที่คนธรรมดาไม่รู้ บัวเหียวเธออย่าเข้าใจผิด เธอเองก็ปฏิบัติมาจนถึงขั้นนี้แล้ว จะคิดจะพูดอะไรก็ต้องไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน มิเช่นนั้นจะได้ชื่อว่าตั้งอยู่ในความประมาท ถึงจะเป็นพระโสดาบันก็ยังประมาทได้นะ พระโสดาบัน เป็นผู้ปิดอบายภูมิทั้งสี่ได้แล้ว ยังจะมีความประมาทอีกหรอครับ ศิษย์ถาม ได้สิ ความประมาทของท่าน มีผลทำให้การบรรลุธรรมที่สูงขึ้นไปต้องล่าช้า แต่ไม่มีผลไปทำให้เกิดในอบายภูมิ แต่ถึงจะล่าช้ายังไงก็ไม่เกินเจ็ดชาติหรอกครับหลวงพ่อ เพราะชาติที่แปด จะไม่มีสำหรับพระโสดาบัน ท่านไม่เกิดชาติที่แปดแน่นอน ที่เธอพูดมานั้นหมายถึงพระโสดาบันประเภทสัตตคัตตุงปรมะ แต่พระโสดาบันประเภท เอกพีชี ท่านจะเกิดได้เพียงอีกครั้งเดียว ท่านพระครูอธิบาย ผมว่าอีกครั้งเดียวก็ไม่น่าเกิดนะครับหลวงพ่อ ชีวิตนี้น่าเบื่อออก ชีวิตหน้าอาจจะน่าเบื่อกว่าชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นเธอต้องเพียรพยายามอย่างเต็มที่ จะได้ไม่ต้องเกิดอีก เหมือนหลวงพ่อใช่ไหมครับ ไม่เหมือน เอาละ แล้วเธอจะรู้เองไปบอกนายพลคนนั้นขึ้นมาพบฉันได้ เสร็จแล้วก็ให้กลับไปพักผ่อนไม่ต้องรอเขา อะไรนะครับ หลวงพ่อว่าโยมคนนั้นเป็นนายพลเหรอครับ ถูกแล้ว เป็นนายพลเอกด้วย ก่อนไหนเธอเป็นอาจารย์เขาทำไมไม่รู้ล่ะ ก็เขาไม่ได้บอกผมนี่ครับ เขาก็ไม่ได้บอกฉันเหมือนกัน แต่ทำไมฉันรู้เธอไม่สงสัยหรือ ก็สงสัยอยู่เหมือนกันครับ หลวงพ่อรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมเองแม้จะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมาหลายปี แต่ทำไมผมไม่รู้ ก็นี่แหละที่ฉันพูดว่า เธอกับฉันไม่เหมือนกัน จำไม่ได้หรือที่โบราณเขาบอกว่า ไม้ไผ่ต่างปล้องพี่น้องต่างใจ คนเราเกิดมาต่างกรรมต่างวาระ แล้วก็จะให้เหมือนกันได้ยังไง เอาละไปตามนายพลคนนั้นขึ้นมาเสร็จแล้วก็กลับกุฏิได้ ทำไมหลวงพ่อไม่ให้ผมอยู่ด้วยล่ะครับ ผมจะได้เรียนรู้วิธีตอบปัญหาจากหลวงพ่อ ผู้อ่อนวัยกว่าอยากอยู่ฟัง จะเป็นการเสียเวลาสำหรับเธอกลับไปพักผ่อนดีกว่า ไม่เสียเวลาหรอกครับ เห็นเขาบอกว่าจะรบกวนหลวงพ่อแค่สิบนาทีเท่านั้น ไม่เป็นอย่างที่เขาพูดหรอก เพราะเรื่องของเขายาวต้องใช้เวลานานเป็นชั่วโมง ได้ยินดังนั้นพระบัวเหียวก็เปลี่ยนใจ ถ้าอย่างนั้นผมก็จะไปพักผ่อน ผมไปละครับ ท่านกราบอุปัชฌาย์สามครั้งแล้วลุกขึ้นเดินลงบันไดไปบอกลูกศิษย์ หลวงพ่อให้โยมขึ้นไปได้แล้ว ทำไมท่านขึ้นไปนานจัง หรือว่าต้นอ้อนวอนอยู่ จนกว่าจะได้รับอนุญาต นายพลเอกออกสงสัย ท่านสนทนากับอาตมา ขอโทษนะอย่าหาว่าอาตมาสอดรู้สอดเห็นเลย แต่อาตมาจะขอถามโยมว่าโยมเป็นนายพลเอกหรือ ใครบอกท่านครับ บุรุษสูงวัยรู้สึกแปลกใจ เขาไม่ต้องการให้ผู้ใดรู้ว่าตัวเขาเป็นใครมาจากไหน หลวงพ่อท่านบอกอาตมาเดี๋ยวนี้เอง จริงหรือเปล่าที่ท่านบอกน่ะ อาจารย์ถามอีก ผู้เป็นศิษย์ไม่ตอบ ใครบอกท่านพระครูล่ะครับ ท่านทราบได้อย่างไร อาตมาก็ไม่ทราบว่าท่านทราบได้อย่างไร ตอนแรกคิดว่าที่ทราบเพราะท่านเป็นพระอรหันต์ แต่ท่านก็บอกเมื่อตะกี้นี้เองว่า ความเป็นพระอรหันต์ไม่ได้วัดกันที่ตอบปัญหาได้ หรือรู้อะไรอะไรที่คนธรรมดาไม่รู้ อาตมาคิดว่าคงไม่มีใครบอก หลวงพ่อท่านมีอะไรแปลกๆอย่างนี้มานานแล้ว ท่านรู้ทุกอย่างที่ต้องการรู้ ตกลงว่าโยมเป็นนายพลเอกจริงไหม และเป็นทหารหรือตำรวจล่ะ ท่านพระครูไม่ได้บอกหรอกหรือครับ ไม่ได้บอก อาจเป็นเพราะอาตมาไม่ได้ถามกระมัง และถ้าผมตอบว่า ผมไม่ได้เป็นนายพลเอกล่ะครับ ถ้าโยมพูดจริงก็แปลว่าเห็นหนอของหลวงพ่อเสื่อมสมรรถภาพ แต่ถ้าโยมพูดไม่จริงก็บาปมากที่โกหกพระอรหันต์ อาตมาคิดว่าหลวงพ่อท่านเป็นพระอรหันต์นะ เอาเถอะไว้คุณโยมคุยกับท่านแล้วจะรู้ว่าท่านเป็นอย่างไร เชิญขึ้นไปได้ท่านจะรอนาน แล้วท่านไม่ขึ้นไปด้วยเหรอครับ หลวงพ่อท่านไม่อนุญาต โยมรีบขึ้นไปเถอะ ส่วนอาตมาจะกลับไปพักผ่อน นายพลเอกรู้สึกยินดีที่อาจารย์จะไม่ขึ้นไปด้วย จึงกราบท่านสามครั้งแล้วเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นบน เขากราบท่านพระครูสามครั้งแล้วแนะนำตัวว่า ผมนายภชิ มาขอรบกวนเวลาท่านพระครูสักสิบนาทีครับ เขาไม่ยอมเรียกท่านว่าหลวงพ่อ ด้วยเห็นว่าท่านอ่อนวัยกว่า เจริญพรท่านนายพลมีอะไรจะพูดกับอาตมาก็เชิญได้ ท่านทราบได้อย่างไรว่าผมเป็นนายพล ถามเสียงห้วน ทราบจากประสบการณ์น่ะสิ อาตมาปฏิบัติมามาก จึงมีประสบการณ์มาก นอกจากท่านจะเป็นนายพลแล้ว ประสบการณ์ยังบอกอาตมาอีกว่า เมื่อสิบกว่าปีก่อน ท่านมีตำแหน่งใหญ่โต เป็นถึงปลัดกระทรวงกลาโหม ก็นับเป็นตำแหน่งที่สูงสุดของข้าราชการประจำ แต่ก็น่าเสียดายที่ท่านนำไปใช้ผิดทาง ถึงได้เกิดปัญหาตามมามากมาย ปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ผล เพราะมัวแต่ครุ่นคำนึงถึงแต่เรื่องในอดีต ภาพเด็กทารกที่ท่านเห็นในนิมิตนั้นน่ะ มันก็มาจากการกระทำผิดพลาดในอดีต ท่านพระครูพูดไปเรื่อยๆ ทั้งที่นายพลภชิยังไม่ทันได้ถาม ได้ฟังเรื่องราวในครั้งอดีตของตน นายพลผู้เฒ่าถึงกับน้ำตาร่วง เกิดศรัทธาปสาทะในพระภิกษุที่นั่งอยู่เบื้องหน้า จนต้องก้มลงกราบท่านด้วยความนอบน้อม และด้วยใจที่เคารพนับถือ โดยมิได้รังเกียจว่าท่านอายุน้อยกว่า เหมือนที่คิดไว้ในตอนแรก พระคุณเจ้าพูดแทงใจดำผมอย่างนี้ ผมซาบซึ้งนัก ผมมองเห็นความผิดพลาดของตัวเองแล้วขอรับ เป็นบุญของผมที่ได้มาพบพระอรหันต์ เพราะท่านรู้เรื่องของผมทุกอย่าง โดยที่ผมก็ลืมมันไปแล้ว ท่านอย่าเข้าใจผิด อย่าคิดว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์จึงรู้เรื่องราวของท่าน มันคนละเรื่องกัน ท่านต้องแยกแยะระหว่างอภิญญากับอรหัตผล คนที่ได้อภิญญาไม่จำเป็นต้องเป็นพระอรหันต์ ยกเว้นเขาจะได้อภิญญาข้อที่หก เรียกว่าอาสวัคยญาณ ถ้าได้ข้อนี้จึงจะเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าได้ข้อหนึ่งข้อใดในห้าข้อแรก หรือได้ครบทั้งห้าข้อแต่ยังเป็นปุถุชน ซึ่งหมายถึงผู้มีกิเลสหนา ก็สามารถทำชั่วได้ อย่างเช่นพระเทวทัต ท่านได้อภิญญาถึงห้าข้อ แต่ก็ยังต้องไปตกนรกอเวจี อภิญญาห้าข้อมีอะไรบ้างครับท่าน พลเอกภชิใครรู้ มีหนึ่งอิทธิวิธี หรืออิทธิวิธา คือความรู้ที่ทำให้แสดงฤทธิ์ต่างๆได้ สอง ทิพโสต คือญาณที่ทำให้มีหูทิพย์ สาม เจโตปริยญาณ คือญาณที่ทำให้กำหนดใจคนอื่นได้ สี่ บุพเพนิวาสานุสติ คือญาณที่ทำให้ระลึกชาติได้ ห้า ทิพจักษุ คือญาณที่ทำให้มีตาทิพย์ ห้าข้อนี้ปุถุชนก็มีได้ ส่วนอาสวัคยญาณซึ่งเป็นข้อที่หก จะมีแก่พระอรหันต์เท่านั้น ปุถุชนมีไม่ได้ ผมเชื่อว่าพระคุณเจ้าได้อภิญญาครบหกข้อที่ว่ามานี้ เขาพูดอย่างมั่นใจ อย่าพูดอย่างนั้น ท่านยังเป็นปุถุชนอย่าพยากรณ์อรหัตผลไม่ได้ ไม่ต้องไปคิดว่าใครเป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็น เพราะนั่นไม่ใช่หน้าที่ของนักปฏิบัติ นักปฏิบัติมีหน้าที่สำรวจตรวจสอบตัวเอง ไม่ใช่ไปสนใจคนอื่น อย่างท่านนี่ก็นับว่าโชคดี ที่ได้เข้ามาเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติ เพราะท่านจะมีโอกาสชดใช้กรรมที่ทำไว้แต่ครั้งอดีต การปฏิบัติอย่างตั้งอกตั้งใจ ก็จะสามารถชดใช้กรรมที่ทำไว้ให้หมดไปได้ กรรมในที่นี้ก็หมายถึงอกุศลกรรม แต่ถ้ากรรมหนักเช่น ฆ่าพ่อฆ่าแม่แก้ไม่ได้ ต้องตกนรกเท่านั้น แล้วคนที่ทำกรรมอกุศลเช่นฆ่าคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่ ต้องตกนรกไหมครับ พลเอกภชิพยายามตะล่อมเข้าสู่เรื่องของตน ต้องตกแน่ การละเมิดศีลห้าไม่ว่าจะเป็นข้อใด ต้องตกนรกทั้งนั้น อาตมาสงสารคนไทย ที่นับถือพระพุทธศาสนาแต่ละเมิดศีลได้ทุกข้อ คนแบบนี้มีตั้งครึ่งค่อนประเทศ คนบางคนก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ บอกว่านับถือพุทธต้องตกนรก ก็เลยเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่นที่เขาสามารถล้างบาปได้ เป็นอย่างนี้ก็มาก เหมือนผมเลยครับพระคุณเจ้า ผมเคยคิดว่าจะนับถือศาสนาอื่น เพื่อจะล้างบาปกรรมที่เคยทำไว้ ตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนศาสนาแน่นอน ตอนนั้นเกิดความรู้สึกว่า ศาสนาพุทธนี่เข้มงวดมาก ฆ่าสัตว์ก็บาป ดื่มสุราก็บาป ผมก็เลยไปนับถือศาสนาอื่น แต่พระคุณเจ้าเชื่อไหมครับ ตกกลางคืนบรรพบุรุษของผมล้มหายตายจากไปนานแล้ว พากันมาต่อว่าผมจนต้องยอมจำนน มากันหมดเลยครับทั้งพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย โดยเฉพาะปู่นั้น ท่านพูดกับผมว่า บรรพบุรุษของไทยได้เสียสละเลือดเนื้อเพื่อรักษาพระพุทธศาสนาไว้ ให้ลูกหลานและอนุชนรุ่นหลัง แล้วทำไมล่ะ เจ้าจะมาละทิ้งศาสนาเดิมไปหาศาสนาอื่น ในฝันปู่น่าเศร้ามาก แสดงว่าท่านไม่ต้องการให้ผมไปนับถือศาสนาอื่นใช่ไหมครับ ก็คงจะเป็นอย่างนั้น เอาละ ก็เป็นอันว่าท่านจะไม่เปลี่ยนใจไปนับถือศาสนาอื่นแล้วใช่ไหม ครับ ตั้งแต่ผมฝันเห็นปู่ ผมก็ตั้งปณิธานไว้เลยว่าผมจะไม่อกตัญญูต่อบรรพบุรุษ จากนั้นไม่นานก็มีคนมาแนะนำให้ผมเข้ากรรมฐานที่วัดนี้ แต่ผมปฏิบัติไม่ได้ผลเลยครับ พระคุณเจ้าช่วยบอกทางให้ผมด้วย ต้องอดทนนะ ท่านต้องตั้งใจปฏิบัติ แล้วก็ขออโหสิกรรมต่อคนที่ท่านเคยฆ่าเขาไว้ จากนั้นจึงอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา ผมจำไม่ค่อยได้แล้วครับว่า เคยฆ่าใครไว้บ้าง มันหลายคนเหลือเกิน กว่าจะเกษียณราชการผมฆ่าคนนับร้อย เพราะผมเป็นทหาร นั่นเป็นการทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติ อาตมาเองก็เคยเป็นแม่ทัพ ฆ่าคนมามาก ต้องรับเวรรับกรรมอยู่นาน แต่กรรมที่ท่านกำลังทำผลอยู่เนี่ยไม่ใช่เรื่องของประเทศชาติ แต่มันเป็นเรื่องส่วนตัว ท่านมีความโลภ อยากร่ำอยากรวยถึงกับทุจริตต่อหน้าที่ รับสินบาทค่าสินบน ใช้ตำแหน่งหน้าที่สร้างความร่ำรวยให้ตนเอง แอบขายอาวุธให้กับข้าศึกจนร่ำรวย ท่านมีลูกสาวสองคน คนหนึ่งเกิดท้องกับนายพลทหารรับใช้ ท่านก็พาลูกสาวไปเอาเด็กออก แล้วก็ฆ่าพลทหารที่เป็นพ่อของเด็กเสีย เพื่อจะให้ลูกสาวไปแต่งงานกับด็อกเตอร์ ที่ท่านคิดว่าจะให้มาดำเนินธุรกิจของท่าน พอเขาปฏิเสธท่านก็หาทางกลั่นแกล้งเขา จนอยู่เมืองไทยไม่ได้ ต้องอพยพไปตั้งรกรากอยู่ในอเมริกา นี่แหละ กรรมที่ท่านสร้างไว้ และท่านก็กำลังจะรับผลของมัน เด็กทารกที่ท่านเห็นก็คือหลานของท่าน เขาอาฆาตเพราะท่านไปทำให้เขาไม่ได้เกิด แต่ถ้าท่านตั้งใจปฏิบัติแล้วก็ยอมทนต่อทุกขเวทนาที่ได้รับ ท่านก็จะแก้กรรมได้ อย่าลืมว่ากรรมเก่าต้องใช้ กรรมใหม่ต้องอย่าไปสร้างอีก อาตมาพูดมาเนี่ยจริงหรือเท็จประการใด มีท่านผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ ครับ พระคุณเจ้า มีผมผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ เพราะคนอื่นรู้เรื่องผมก็ถูกเก็บ ไปทีละคนสองคนจนหมดไม่มีเหลือ ผมบาปมากใช่ไหมครับ นายพลวัยเจ็ดสิบพูดเสียงสั่นเครือ เพิ่งจะเห็นทุกข์เห็นโทษของการทำผิดคิดร้าย เขาลุ่มหลงมัวเมาในสมบัตินอกกายจนลืมนึกถึงผิดชอบชั่วดี หากเป็นแต่ก่อน ท่านก็ต้องคิดกำจัดอาตมาที่รู้เรื่องของท่าน พระคุณเจ้าพูดอีกก็ถูกอีก ผมรู้สึกละอายใจเหลือเกิน อย่างไรก็ตาม ผมถือว่าผมโชคดีที่ได้มาพบพระอรหันต์ ผู้มีเมตตาเช่นพระคุณเจ้า เพราะอย่างน้อยเวรกรรมของผมก็จะได้ทุเลาเบาบางลงบ้าง ผมจะก้มหน้ารับใช้กรรมด้วยการปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐาน ทรัพย์สมบัติที่ได้มาโดยมิชอบ ผมจะบริจาคให้กับมูลนิธิการกุศลต่างๆ และจะอุทิศบุญกุศลไปให้กับคนที่ผมโกงเข้ามา และที่ต้องคืนให้มากที่สุดก็คือ แผ่นดินไทยของผม เมื่อก่อนผมอิจฉาคนที่โกงแผ่นดิน ก็เลยหาทางโกงบ้าง เพราะอยากร่ำรวยเหมือนพวกเขา แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่คิดอิจฉาแล้ว ผมสงสารพวกเขามากกว่า เพราะอีกไม่นานก็จะต้องมารับกรรมเหมือนผม อาตมาอนุโมทนาที่ท่านคิดได้ ไม่เช่นนั้นจะต้องพกบาปติดตัวไปชาติหน้าอีก แล้วก็ต้องเวียนตายเวียนเกิด ครั้งแล้วครั้งเล่า การเกิดเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้น อาตมาถึงได้ตั้งปณิธานแน่วแน่ ว่าจะไม่ขอเกิดอีก ครับพระคุณเจ้า ผมเองก็เบื่อไม่อยากเกิดอีก แต่ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะทำกรรมไว้มากมายเหลือเกิน ผมเห็นจะต้องกลับไปพักผ่อนแล้วล่ะครับ รบกวนเวลาเขียนหนังสือของพระคุณเจ้ามานานแล้ว กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในความเมตตาที่มีต่อผมในครั้งนี้ เขากราบด้วยความนอบน้อมอีกครั้ง แล้วจึงกลับไปพักผ่อน เวลาบ่ายสองโมงเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงลงรับแขกตามปกติ สตรีอายุประมาณสี่สิบเศษกราบเรียนว่า หลวงพ่อคะ หนูจะขอนิมนต์ไปฉันเพลในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ที่ไหน แล้วก็เมื่อไหร่ละโยม ท่านถาม ที่บ้านหนูค่ะวันที่หนึ่งธันวาคม เธอตอบ รู้แล้วว่าที่บ้าน แต่อาตมาอยากทราบว่าบ้านโยมอยู่ที่ไหน หลักสี่ค่ะ หลวงพ่อว่างหรือเปล่าคะ ท่านพระครูหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดแล้วก็ตอบว่า ว่าง งั้นโยมช่วยเขียนแผนที่ให้ด้วย ว่าบ้านโยมไปยังไง หนูเขียนไม่เป็นค่ะ เอาอย่างนี้ได้ไหมคะ หนูจะให้ลูกชายเขียน และส่งมาให้ เป็นอันว่าหลวงพ่อรับแล้วนะคะ หนูขอลาละค่ะ เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้บอกชื่อเลย ท่านหมายถึงชื่อผู้นิมนต์ หนูรู้แล้วค่ะว่าหลวงพ่อชื่อพระครูเจริญ ไม่ใช่ ชื่อโยมนะโยมชื่ออะไร อ๋อ ชื่อสุนีค่ะ ท่านพระครูรู้สึกคุ้นกับชื่อนี้ ทั้งหน้าตาและน้ำเสียง ก็ดูเหมือนว่าจะเคยเห็นเคยได้ยินมาก่อน หากท่านก็นึกไม่ออก รู้แต่ว่าที่มานิมนต์ท่าน เพราะไปนิมนต์หลวงพ่อแพรแล้วท่านไม่ว่าง โยมไปวัดพิกุลทองมาใช่ไหม ท่านถาม ทำไมหลวงพ่อรู้ล่ะคะ ที่รู้เพราะอยากรู้ โยมไปนิมนต์หลวงพ่อแพรแล้วท่านไม่ว่าง ก็เลยมานิมนต์อาตมาแทน จริงหรือเปล่า ก็หนูยังไม่รู้จักหลวงพ่อนี่คะ นี่หนูก็เพิ่งมาเป็นหนแรก แต่ทำไมรู้สึกว่าคุ้นกับหลวงพ่อจัง รูปร่างหน้าตาอย่างเนี้ย เสียงอย่างเนี้ย หนูเคยเห็นเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะ เธอพยายามนึก หากก็นึกไม่ออก ท่านพระครูเองก็มีอาการแบบเดียวกัน หากท่านก็เกรงใจเห็นหนอ จึงไม่ไหว้วานให้ช่วยตรวจสอบ อีกประการหนึ่ง ก็เกรงว่าคนที่ติดต่อคิวเธอจะรอนาน แล้วนิมนต์พระไว้กี่รูป วัดเดียวกันหมดหรือเปล่า หนูก็อยากให้เป็นวัดเดียวกันหมด จะได้ไม่ลำบาก ถ้าหนูจะขอให้หลวงพ่อช่วยนิมนต์เพิ่มอีกแปดรูปจะได้ไหมคะ ให้เป็นพระวัดป่ามะม่วงทั้งเก้ารูปเลย เธอขอความเห็น ก็ได้ แล้วอาตมาจะจัดการให้ งานเริ่มกี่โมงล่ะ หนูก็ไม่ทราบ คือหนูอยากให้มีสวดธรรมจักรด้วย พอพระสวดเสร็จก็ถวายเพลพอดี ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเริ่มสิบนาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์ ธรรมจักรด้วย ต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเต็ม พอสิบเอ็ดนาฬิกาก็ถวายภัตตาหาร ตกลงตามนี้นะ ค่ะ และหนูจะต้องส่งรถมารับไหมคะ เธอถามอีก คงไม่ต้อง เพราะมีคนถวายรถตู้ไว้ จุได้สิบคนพอดี รวมทั้งคนขับด้วย หรือถ้าจะพูดให้ถูกต้องกว่านั้น ก็ต้องว่าเก้ารูปกับหนึ่งคน